สวัสดีนะครับสวัสดีรอบดึกนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับอ๋อวันนี้ก็ ผมก็มาในทริป KOL นะครับทริปสุดคูลนะครับผม ใช่ไหมครับพี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทริปสุดคูล
ทริปสุดคูล
ชื่อมันยาวมากเลย
ชื่อทริปอะไรนะครับ
ขอหาก่อนได้ไหมคะ
<laughs> ขนาดหัวหน้าแก๊งยังจำไม่ได้
<laughs> ยาว
ทริปสุดคูล
เดี๋ยวนะ
สู้ดับร้อนอะไรนะ
ดับร้อน
สู้ความร้อน
สู้ความร้อน
ใครจำได้บ้างไหมคะ
ตลอดความสุข
ตลอดความสุข
ทริปสุดคูลสู้ความร้อนตลอดความสุข
ทริปสุดคูลสู้ความร้อนตลอดความสุขนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรา
สู้ความร้อนตลอดความสุข
ทริปสุดคู
มา ที
ล
่
สู้ความร้อนตลอดคุณธรรมก้าวนำชุมชน
ร้อนตลอดความ โอ้ย
<laughs> แล้วก็มากันที่
นโยบายหาเสียงว่า
สรุปลืม
รู้สึกว่าจะไปแถวๆอยุธยานะครับตอนนี้พี่เขาก็พามากินข้าวนะครับแล้วก็มีเพื่อนมาใหม่นะครับท่านผู้ชมหลายๆช่องเลยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผมชอบมากนะ โอ้ ดูดิ
อย่าลูบหนวดค่ะ
ชื่อ
ช่องนี้แบบดีมาก
<laughs> อันนี้
นี่ค่ะ
ช่องอะไรช่องจันโอชาใช่ไหม
ช่องกระเทยโอวาค่ะ
โอวาขายข้าวขนม
โอวากระเทยขายข้าวค่ะ
ผู้ติดตามเยอะมากครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
200,000
ใช่
ขนาดเพิ่งเริ่มทำช่องได้กี่
ใช่ ปีเดียวเองค่ะ
ปีเดียวผู้ติดตามเกือบ200,000แล้วนะ
ใช่ 200,000กว่าแล้วค่ะ
ถือว่าดีกรีนี่ สุดยอดมาก โอ้โห
อย่าลูบขาค่ะอย่าลูบ
คนนักแข่งได้ขอบ้างนะแม่ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราเจอเพื่อนใหม่นะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
อันนี้โม
โมเมายากันยุงครับ
เมายากันยุงอะไรนะหัวกระดึบอะไรกระดึบกระดึบอะไรนะ
มันมีหลายคอนเทนต์เป็นแนวแบบสนุกสนุกสนานครับก็ฝากช่องเลยครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
โอเค โมพิมพ์ว่า
โมเมา
โม
เมายากันยุงเลยครับ
ยากันยุง
แหมแค่ชื่อช่องนะก็โอแบบ
ง่ายๆเลยครับ คือช่องแบบจำง่ายมากครับ
แล้วน้องโมคือชอบขึ้นฟีดกับเธอเยอะมากงงมาก
ครับ เหรอ
อันนี้เป็นผู้ติดตามผมครับ
อันนี้อันนี้คือผู้ติดตามอันนี้คือผู้ติดตามของ
โอวาค่ะ
เอาเนี่ยโอวาอันนี้เอาในแก๊งเราก็มี3ช่องใช่ปะ
ใช่
ก็มีปีสันนะครับแหมคนโคกเปลี่ยนแนวแล้วจะเป็นแนวเอ้ยเป็นแนวแบบอะไรนะเขาเรียกว่า สายฮาประมาณนั้นคลายเครียด
พรุ่งนี้พี่หาแน่นอนไปกับช่องผมอะฮะ
เดี๋ยวจะพา
พี่โอชาก็ใช่ย่อยนะโอ้โหพี่
สอนพี่ โอวา
เต้นอยู่เออพี่โอ ติดหัวพี่
<laughs> ขับรถแทรกเตอร์เคยขับปะ
ไม่เคยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะจับมือสอนเลยถ้าจับไม่ได้ตีไข่เลยนะ <laughs> ถ้าขับไม่ได้ตีไข่เลยนะ
เฮ้ยแต่ขับสนุก
เขาบอกให้ชก
เล่นแล้ว
เอา
เอาแล้ว มึงโดนถีบเอาลงจากรถนี่อีโม
ค่อยๆขับรถตอนนี้เลยนะ
ก็ซื้อโคโบต้ามา
ทริปสุดคูลสู้ความร้อน
เป็นลูกค้าคูโบต้าค่ะ
คูโบต้าคันสีอะไร
ขอขอบคุณคูโบต้ามากเลยนะคะนี่โทรศัพท์
โอเค
iPhone 14 Pro Max 1 TB พอได้จากแค่นี้อยู่ได้
คืนนี้นอนนะใครนะ คืนนี้นอนนะใคร
นอนกับน้อง
เหรอถ้าผมไปนอนเราจะเสียตัวไหมเนี่ย
เสียตัวอย่าเสียใจ
โอ้โหตาย
Hello welcome have room have condom have K-bar do everything
แล้ว โคกเปลี่ยนไป
ไม่ใครร้องเพลงนี้อ่ะ ตอนไปร้องอ่ะ
โอ้คือแบบ เป็นพี่มั้งเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 36 แล้วค่ะ
36โอ้เป็นพี่ผมนะครับ
เหรอ
ก็ต้องให้เกียรติพี่เขานะเพราะผม35พี่โอวาแล้วโมซ่าล่ะ
โม
32ครับ
ซ่า 32ค่ะ
โอ้ก็อายุก็ไล่เลี่ยกันเลยเนี่ย เออ
หมด
เออ30 up แต่ว่าหน้าแบบเด็กๆกันทั้งนั้นเลยอะ เพราะผมอาจจะลุยแดดลุยโคลนหน่อยให้ผมดูหน้าผม
เราแต่เรามีนวัตกรรม sunblock ไง sunblock ไง sunblock sunblock
โอ้
Ulthera
อ่า
Ulthera เลเซอร์
โอ้โห
ต่าง
แบ่งผมพูดมาก็ได้นะพี่ เออช่วงนี้ก็อาจจะ3 วันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าติดภารกิจนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็น10 10 20 สายไม่ได้รับก็ขออภัยด้วยนะครับ ติดงานนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันประมาณ วันที่ 6 นะครับ 2 3 4 5 6เดี๋ยวเจอกันวันที่ 6 นะครับ ก็ใครจะปรึกษาเรื่องอะไรก็เดี๋ยวอาจจะต้องอันนี้ไว้ก่อนเนาะ ตามนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวต้องไปที่โรงแรมนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นในเช้านะครับ ผู้ชม นี่นะผมก็ได้จะออกกล้องนะครับบ๊ายบายฝากติดตามพี่โมซ่าครับโอวาด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ